สรุปตลาดหุ้น หนึ่ง นาที วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมปี หกเจ็ด เซ็ตบวก เจ็ด จุด ปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่ จุด มูลค่าซื้อขาย สามหมื่นสี่ร้อย กว่าล้านบาท เป็นสถาบันประเภทเดียวที่ซื้อสุทธิ หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท เมื่อคืนตลาดหุ้นสหรัฐปิดบวก หนุนโดยหุ้นเทคโนโลยี โดยมีข้อมูลตลาดที่อยู่อาศัยที่ปรับตัวดีขึ้น ซึ่งเป็นผลจากการลดดอกเบี้ยของเฟด วันนี้ตลาดหุ้นทั่วโลกมีการซื้อขายที่เบาบางนะครับ เนื่องจากมีหลายประเทศเริ่มหยุดวันคริสต์มาสกันแล้ว สำหรับตลาดหุ้นจีนและฮ่องกงวันนี้ปิดบวก โดยมีข่าวว่าจีนจะออกพันธบัตรพิเศษ สาม ล้านล้านหยวนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจครับ ส่วนตลาดหุ้นไทยวันนี้อยู่ในโซนบวกทั้งวัน โดยวันนี้ครม.เห็นชอบหลายมาตรการ เช่น ขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ สี่ร้อย บาท ใน สี่ จังหวัด หนึ่ง อำเภอ แจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท เฟส สอง ให้คนอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และมาตรการ Easy e-Receipt ลดหย่อนภาษีสูงสุด ห้าหมื่น บาท